ที่นี่ก็มาถึงคำว่ากองปัญญาอันเป็นอเสขะสิ่งที่เรียกว่ากองปัญญานั้นมีอยู่สองระดับคือของบุคคลที่ยังไม่จบกิจพรหมจรรย์ <c oughs> ก็เรียกว่าของผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่ก่อน ถ้าของบุคคลผู้จบกิจประมาจันไม่ต้องศึกษากต่อไปก็เรียกว่าอาเสขะก <c oughs> องปัญญาที่เป็นอาเสขเคือไม่กลับกำเริบไม่ต้องปฏิบัติอย่างไรอีก <c oughs> หรือว่าไม่มีอะไรจะสูงไปกว่านั้น้ <c oughs> อ,อนี้อาศัยพระพุทธภ,ภาสิ์ที่ว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุละองค์ห้าแล้ว <c oughs> ประกอบพร้อมด้วยองค์ห้านี่เราเรียกว่าผู้ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่จบพรหมจรรย์ <c oughs> เป็นอุดมมบุรุษคือย,ยอดสุดของบุรุษ <c oughs> เทวละองห้านั่นก็คือละกามฉันทะละพยาบาทละทีนมิทะละกุกุจจะละวิจิกิจชาที่เราเรียกกันว่านิวรห้าข้อนี้ต้องให้เข้าใจเต็เสมสมบูรณ์การละนิวรห้ามีอยู่สองความหมาย คือละตามธรรมดาด้วยความพยายามหรือกระทั่งเข้าสู่สมาธิเป็นต้นนิวนระงับไปเสร็จแล้วนี่นิวรังห้ากลับมาอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่าละนิวรห้าในกรณีอย่างนี้ในกรณีอย่างนี้ห <c oughs> มายถึงผู้จีหมดกิเลสอาสะวะแล้ว นิวรณ์ห้าไม่มี <c oughs> ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นรบกวนอีกต่อไป <c oughs> ทำไมจึงตัดถึงนิวรณ์ห้าในลักษณะอย่างนี้ <c oughs> ก็เพราะว่าเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องวัดที่ดีตลอดที่เวลาที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังมีกลิ่นไอของนิวรณ์มารบกวนอยู่ ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่งนั <c> ่น <oughs> อย่าทำเล่นๆกับสิ่งที่เรียวกว่านิวรณ์ห้าจะหมดไปโดยสิ้นเชิงก็เมื่อเป็นอเสขะบุคคล <c oughs> ทีนี้คำว่าประกอบไปด้วยองค์ห้าก็คือเป็นผู้ประกอบไปด้วยกอ <c oughs> งศีลอันเป็นอเข <c oughs> สขะประกอบไปด้วยกองสมาธิอันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยกองปัญญาอันเป็นอสศะประกอบด้วยกองวิมุตติอันเป็นอสศะประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะอันเป็นอเสศะ <c oughs> ดังที่กล่าวแล้วข้างต้นว่ากองอสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้นเป็นแกนกลางที่สุดจึงยกขึ้นมาเป็นเรื่องอสําคัญข้างหน้ามีศีลมีสมาธิข้างหลังมีวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะ